เราเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานานๆร่างกายเราจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันค่ะ ซึ่งการที่เรามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง บางคนเป็นไม่รู้ตัว เรามาดูกันก่อนว่าสาเหตุของภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเกิดขึ้นยังไงได้บ้าง
การที่เราทานอาหารกลุ่มนี้ค่ะ ที่เป็นกลุ่มแป้งของหวาน น้ำตาล ทุกอย่างเลยที่เป็นน้ำตาลนะคะ เราจะมีอาการอ่อนเพลีย ง่วง ไม่มีแรง บางครั้งสมองตื้อตาพร่ามัวซึ่งอาการเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว
ยิ่งกินน้ำตาลสูงก็จะยิ่งเพลีย และจะทำให้เรากินเพิ่มขึ้นแบบนี้ เรามาดูกันว่าส่งผลกับร่างกายยังไง เมื่อน้ำตาลไปที่สมอง สมองก็จะอ่อนล้า คิดอะไรไม่ค่อยออก อารมณ์แปรปรวน เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเสี่ยงอัลไซเมอร์ สาวๆ ฟังให้จบจนถึงเกือบข้อสุดท้ายนะคะเมื่อน้ำตาลไปที่หัวใจจะเสี่ยงโรคหัวใจ ที่ตับจะเสี่ยงไขมันพอกตับ ถ้าไปที่ตับอ่อน ตับอ่อนทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเสี่ยงต่อการดื้ออินซูลิน และถ้าน้ำตาลไปที่ไตของเราไปทำลายหลอดเลือดที่ไต ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตค่ะ ผิวหนังเราก็จะแห้ง ไม่สดใส แต่งหน้าอะไรก็จะไม่ติด ถ้าไปที่ข้อต่อก็ต่อเสื่อม ถ้าเกิดน้ำตาลมาก ก็จะเสี่ยงต่อภาวะน้ำหนักเกินค่ะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราทานน้ำตาลมากขึ้นเป็นระยะเวลานานๆ กดติดตามไว้ แล้วเราจะมาทำความรู้จักเรื่องน้ำตาลกับร่างกายด้วยกันนะคะ